สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ตุ๊กเช่นเคยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจเรื่องวุ้นวุ้นของตุ๊กนะคะ วันนี้ก็จะมาในธีมงานประมาณว่า ดอกไม้ โทนแบบเบาๆ สบายๆ ดูแล้วอยากพักผ่อน สวยไหมคะ สวยเนาะ วิธีการแกะไม่ยากค่ะ ดึงหนังยางออกแหวกแหวกชี้กลางนางนิ้วโป้งกด ดึงหนังยางชี้กลางนางนิ้วโป้งกดเท่านั้นเอง ขนาดมาแกะดูทุกวัน ยังมีคนที่ไม่รู้วิธีการแกะแม่พิมพ์อยู่ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเบื่อนะจ๊ะ ใครที่รู้แล้วก็เงียบเงียบไว้ คือเพื่อนเราอีกหลายคนที่ยังไม่รู้ พี่ตุ๊กก็จะมาสอนทุกคลิป เค้กดึงเงินค่ะ อันนี้ไปไกลถึงอุบลราชธานี แต่ว่าลูกค้ารับเรียบร้อยแล้ว พี่ตุ๊กถึงเอามาลงได้นะจ๊ะ ไม่อย่างนั้นก็อันตรายเราก็คอยลุ้นแล้ว เอ๊ะ จะถึงเมื่อไหร่นะ ลูกค้าบางคนก็ถาม เอ๊ะพี่ถ้าเค้กดึงเงินเนี่ยหนูต้องโอนเงินให้พี่เต็มจำนวนเหรอ บอกเต็มจำนวนค่ะ บางคนก็อาจจะแบบว่า คือใจเขาใจเราอะเนาะ บางทีก็อุ๊ยให้ไปแล้ว แล้วพี่เขาจะทำให้เราไหม เขาจะเป็นอย่างงู้น เขาจะเป็นอย่างนี้ไหม คนอื่นไม่รู้ค่ะ รู้แต่ว่าเพจเรื่องวุ้นๆของตุ๊กเนี่ยรับงานมาต้องทำค่ะ ถ้าไม่ทำนี่มีปัญหาเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าไม่พอใจเนี่ยเรายินดีคืนเงินให้ แต่ต้องเป็นเกี่ยวกับเทคนิคที่เราเป็นคนทำเองนะ หมายถึงว่าทำเสียเอง วุ้นไม่อร่อย วุ้นอย่างวุ้นวุ้นอย่างนี้ โอเค พี่ตุ๊กรับผิดชอบเลยเต็มที่นะคะวันเกิดคุณแม่ค่ะ ก็เลยอยากจะให้เป็นแบบเป็นเงินเป็นทอง แล้วก็ลูกเขาบอกว่า พี่ตุ๊กหนูอยากให้พี่ตุ๊กเนี่ยซื้อลอตเตอรี่ให้หน่อยค่ะ พี่ตุ๊กก็โอเคได้ค่ะ บอกเลขมา แล้วก็แว้นไปซื้อให้ ไปแลกตังค์แล้วก็มาใส่ทีละใบทีละใบทีละใบ รอลุ้นเหมือนกันค่ะ นี่ก็ยังไม่ได้ตรวจลอตเตอรี่ของตัวเองเลยว่าถูกบ้างหรือเปล่า ทำให้ลูกค้าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ส่งค่ะส่ง ตอนนี้อุดรนะ อุดรอุบล พี่ตุ๊กส่งกลางวันได้แล้วนะคะ ขอบอก สบายแล้วไม่ต้องไปส่งแล้วเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ย อย่างว่าล่ะค่ะ กว่าจะรู้เราก็ต้องลองผิดลองถูก ทำเองทุกขั้นทุกตอนถึงจะรู้ว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง ส่งทางไกลนะคะ หรือว่ามันต้องขนส่งเนี่ย พี่ตุ๊กก็จะขออนุญาตลูกค้าว่าเอ้ยลูกค้าพี่ตุ๊กขอเสียบไม้จิ้มฟันไว้เลยนะคะ เพราะเวลาไปเนี่ยไปถึงมันจะได้อยู่ครบถ้วนตามจำนวน ไม่หลุดไม่ล่อนออกก่อน เพราะบางเจ้าแบบว่าไปไกลๆเนี่ย แล้วอย่างหนึ่งการขนส่งเราไม่สามารถที่จะ control ได้ว่าเอ้ยเขา พี่ขับรถช้าๆหน่อยนะพี่อย่าไปสะดุดนะพี่อย่างงู้นพี่อย่างนี้ไม่ได้ค่ะ รถเขาก็ต้องตามเวลาตามคิวเนาะ แค่เขารับเค้กพี่ตุ๊กเนี่ยแล้วไปส่งถึงบขส.แต่ละจังหวัดเนี่ยพี่ตุ๊กก็ดีใจจะตายอยู่แล้ว รถบางคันเนี่ยไม่รับเลยนะคะ ถ้าเป็นพอบอกว่าเป็นเค้กปุ๊บเขาไม่รับเลย ก็ต้องขออภัยลูกค้าหลายๆจังหวัดด้วยที่พี่ตุ๊กเนี่ยส่งไม่ได้ บางคนบอกว่าพี่มันก็มีรถนะจากโคราชน่ะ แต่ทีนี้ว่าต้องดูด้วยว่ารถสายนั้นน่ะเขารับไหมเท่านั้นเอง อยากส่งทุกบ้านอยากส่งแบบ ให้ถึงหน้าบ้านเลยแต่มันเป็นไปไม่ได้นะจ๊ะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ เงินทองเต็มเหลืองอลาม ดอกไม้ก็โอ้โห ดูแล้วสวยมาก สบายตาสบายใจ ตรงตามคอนเซปต์ทุกอย่างนะคะ หวังว่าคงชอบนะคะ คุณลูกค้าขา สุขสันต์วันเกิดนะคะ คุณแม่ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจเรื่องวุ้นๆของตุ๊กด้วยนะคะ บ๊ายบาย